ไอไอ
เออ เรามาดินเนอร์กันในห้องประชุมอ้าวสวัสดีครับ
ไอวันนั้นน้องเราอ่ะ สวัสดีครับผมไอวันนั้นน้องเราไปออก I Can See Your Voice
คนนี้คนนี้คนนี้
สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ก็ตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ยังพูดอะไรไม่ได้ใจเย็นๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันว่า
ไว้ก่อน รายการมันยังไม่ออน
รู้กันว่า I Can See นั้นใครจะร้องเพอโรงเรียน
เรา ไปดูกันนะจ๊ะไปดูกันนะจ๊ะ แล้วก็บอกไว้เลยว่ามีนี่อยู่ด้วยจะดูแล้วกันว่าร้องเพราะหรือร้องเพี้ยนนะจ๊ะแล้วก็จะดูว่าไอ้ไอ้ทายถูกไหม
บ๊ายบาย
โอเค
ไปคุยกับแฟน
บ๊ายบาย
ไปคุยกับแฟนเจอกันบ๊ายบาย
โอเคครับขอบคุณนะที่วันนี้มาเล่นกัน
ครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ใครวะเนี่ย
แต่ว่าพี่ต้องกดออกให้ผมผมออกเองไม่ได้